คนไข้เคสนี้ยิ้มไม่ได้มาเป็น 10 ปี ซึ่งมันโคตรทรมานค่ะ และปัญหาที่มาไม่ใช่ว่าไม่มีฟันในปาก แต่มีฟันที่ต้องถอน 10 ซี่ในปาก และอีกหนึ่งปัญหาก็คือคนไข้มีลักษณะคางยื่นออกมานะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าหน้าง้ำ ฟันบนทั้งหมดของคนไข้มีปัญหาว่าผุหมดแล้วค่ะ รักษาอะไรไม่ได้นอกจากถอนอย่างเดียว หลังจากนั้นเราก็ใส่รากฟันเทียม เคสนี้ใส่รากฟันเทียมทั้งปากข้างบน 8 ซี่นะคะ ฟันที่ได้จริงๆจะเป็น 12 ซี่ และสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ คือปัญหาที่คนไข้หน้าง้ำปกติด้านข้างเราเนี่ยถ้าคางยื่นหรือว่าฟันเหยินออกมาอย่างเงี้ยวิธีการแก้อย่างเดียวคือการที่เราต้องผ่าตัดกระดูกขากรรไกรเพื่อให้เขาสบปกติแกนต่อรากเทียมที่ดีที่สามารถปรับมุมองศาของครอบฟันได้ สามารถแก้ปัญหานี้ให้คนไข้ได้ค่ะ คนไข้ไม่ใช่แค่ยิ้มได้อย่างเดียวแล้วค่ะ แต่เป็นการยิ้มที่ปกติเหมือนคุณเพิ่งจัดฟันเสร็จเลยอะโครงสร้างใบหน้าก็เป็นปกติละโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดขากรรไกรเคสนี้หลังจากใส่เสร็จคนไข้ไม่ชินเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีฟันมานานมากๆแล้ว เวลายิ้มอะเราก็จะเห็นโครงหน้าเราที่สั้นใช่ปะไม่เคยยิ้มมานาน พอมีฟันขึ้นมาเขารู้สึกแปลกมาเป็นกำลังใจให้คนไข้เคสนี้ค่ะ บอกเขาทีว่าเขาสวยมากๆแล้ว